สวัสดีครับ ผมออฟสุริยาพานทองออฟนะครับพิธีกรรายการสืบกรรมนะครับ วันนี้มีญาติโยมเข้ามาหาหลวงพ่อนะครับ พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อออนประภาค่ะกรปัญญาพุทธิค่ะ
รู้สึกว่าพี่เคยมาที่นี่มาก่อนไหมครับ
เคยค่ะ
พี่มาทำอะไรครับ
ที่มาแก้กรรมค่ะ
พี่มาแก้กรรมแก้กรรมในเคสอะไรครับคือ
ค่ะ พอดีที่ เขาเรียกอะไร ทำแท้งอะค่ะ
อ่ะครับพี่อ๋อเคสนี้เคสทำแท้งเคสเด็กนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนที่พี่มาคุยกับหลวงพ่อเกิดอะไรขึ้นหลวงพ่อให้ทำอะไรบ้างครับ
ก็
มาแก้กรรม
มาไหว้พระสวดมนต์นะคะ
ไหว้พระสวดมนต์
ค่ะ
เป็นระยะเวลากี่วันครับ
1 เดือนค่ะ
หนึ่งเดือน
ค่ะ
หนึ่งเดือนพี่เข้ามาแล้วพี่มาแก้กรรมแล้ว แล้วพอพี่แก้กรรมเสร็จพี่กลับออกไปชีวิตพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ดีขึ้นพี่ช่วยลงรายละเอียดว่าดีขึ้นมันดีขึ้นยังไงคือก่อนพี่จะมาก่อนพี่จะมาพี่เป็นอะไรแล้วตอนพี่แก้กรรมเสร็จแล้วพี่กลับออกไปพี่เป็นยังไง
ค่ะ ดีขึ้นนี่ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตอนที่มา สุขภาพจิตไม่ดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ พอแก้กรรมเสร็จแล้วกลับบ้านก็สุขภาพจิตก็ดีขึ้นสุขภาพกายก็ดีขึ้นค่ะ
อืม
ทำให้นอนหลับ ได้สนิทค่ะ
โอเคครับแล้ววันนี้ เป็นวันดีอะไรครับพี่ถึงได้มาที่นี่ได้
วันนี้เป็นวันเกิดค่ะ
วันนี้ก็อ๋อสาธุครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้พี่นอกจากมาไหว้พระแล้วพี่มาทำอะไร พี่มาทำอะไรด้วยครับ
ที่มาทำสังฆทานค่ะ
โอเคสั่งทำมาทำสังฆทานนะครับ
ฮอตไว้ก่อนฮอตไว้ก่อน
โอเคครับแล้วหลังจากที่พี่เข้ามาแก้กรรมแล้วพี่ออกไป ชีวิตพี่ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วพี่มีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนอื่นๆบ้างไหมครับว่าที่นี่ทำอะไรบ้าง แล้วมีผลยังไงบ้างทำแล้วออกไปเป็นยังไงพี่อยากจะแนะนำเชิญชวนใครไหมครับ
ก็ ความเห็นส่วนตัวนะคะ ก็คิดว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาเหมือนพี่ ถ้าได้มาทำแล้ว ถ้าเราทำแล้วสุขภาพจิตเราดีสุขภาพกายเราดีเราคิดว่าทำแล้ว เด็กที่เราทำเนี่ยเขาได้ไปเกิด ในภพภูมิที่ดีเนี่ยพี่ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะมาที่นี่ก็มีแต่ไหว้พระสวดมนต์ ก็ไม่ได้ทำอะไรที่เสียหายพี่คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดว่ามีคนมีเคสอย่างพี่มาทำแล้วกลับไปแล้วสุขภาพดีแล้วก็ชีวิตดีขึ้นพี่คิดว่าน่าจะมาทำที่นี่ได้
โอเคครับผม โอเคครับงั้น มาต่อเลยนะครับ วันนี้วันดีของพี่นะครับเป็นวันเกิดของพี่นะ
พี่ออนประภาค่ะ
พี่อรภานะครับ
ค่ะ
พี่เลยนำสังฆทาน
ค่ะ
นี่ครับนำสังฆทานมาทำบุญถวายหลวงพ่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
หายอ่ะ เคยกินน้ำมนต์บ้าง
ไม่เป็นไรค่ะตรงได้
เคยกินน้ำมนต์บ้างป่ะ
กินค่ะหนูอยู่ที่นี่หนูกินทุกวัน
เอาไปกินกินแล้วอธิษฐานเดี๋ยวมันจะหายลูก
ขอบคุณค่ะ
จะไปฉีดยาอีกไหม